เดี๋ยวให้ป้งมันซะก่อน
โพดมาสองโต หยอกกันแต่เช้าๆโหทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่มาเบิ่งมาชม
โอ้โหเด้อ มึงเหี่ยบ่ มึงเฮ็ดเหี่ย
น้องเนยทอดไข่ไปกินอยู่โรงเรียน เห็นเหียเด้อ เขียดไผนี่เนย
เขียด เฮานี่ ขึ้นมาขาย
เอาเขียดขึ้นมาขาย เขียดน้อยปะลุง
7 ขีดมันบ่เนี่ย
เออ เบิ่ง ห้า หก เจ็ด เออ 7 ขีด 7 ขีดอาเซ่ชักกระสอบไว้ หน่อยน้องเนยเอาขึ้นมาขาย
ยังดิ้นยังดิ้นยังดิ้น
อ่ะปรุงปรุง
ใส่
เอาเขา
น้ำปลา
อืม
โอ้ยเกิดน้ำตาลมา
ใส่เป็นนัวน้ำเออจับแบบนั้นเด้อ
จับโตมันโลด
เพิ่นเฮ็ดเป็นนัวเหีย
จับโตมันยังกัน
แต่กะ
พอแล้วใส่สำนั้นแล้ว บ่มีตัวนั้นมันเบิดแล้ว ไม่แต่เอาออกไปที่บ่เรายังซื้อมาใหม่น้ำมันหอยนะ ปรุงปรุง ใส่แป้งนัว ใส่ รสดีขายเราได้เขียดนะ
จะได้ก็ได้
เอาบาทหนึ่งเนาะอะไรก็ได้ ใช้นั่นใส่แล้วรสดีนะเอามาใส่อีกจักหน่อยใส่มันบนวดได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวตี
เออ เมื่อคืนนี่หนาวอยู่บ่น้องเนย
หนาว
หนาว
ถ้ามันหนาวเขาเห็นกระตุ้มโหมเย็นแหละ ถ้าตุ้มโหมเย็น
เฮาเดี๋ยวช้องพื้นก็บ่พอแบบว่า คือจะมันหนาวแห้งคือว่าพอแล้วพัดฮ้อนบัดนี้ มื้อนี้ก็ครึ้มๆได้พี่น้อง อ่ะไป
พอ
พอพอพอ
อย่าผิดเพิ่น ให้ก็หามันมาเนาะนอนไม่หนาว
มันเมื่อก่อนเท่ากระดาษมันแบบนี้
พูน จะแม่นน้องเนยหมูมาเล่นน้ำ
เออกูมานี่มึงดอกกูสร้างมึงหมดละ
มันก็หายขึ้นบ่น้อยๆก็
มันจุ่มนะ งัวมันก็ขึ้นมาเลย กูมานี่มึงดอกกูสร้างมึง
นี่มันว่า
ว่า เมื่อเอาเราส่งแล้วก็เมื่อนั่นมันเผาด้วยมันเดือนมืดว่ะ
ใส่ลงเลยโอ้ย
ได้ เวลาเมื่อ
แม่เฒ่าพาจอดซื้ออยู่บ่
ฮะ
เมื่อวานน่ะ
ตั้งเสียหุ่น
เขา
แม่เฒ่าพาจอดซื้ออยู่เมื่อวานโอ้มันไฟแห้งเลยไฟแห้ง ย่อลงก่อนเออเอียงเอียง น้องราชามาซอยกันเด้อมาโจกเอาเข่า
เอาเลยแม่ทุกอย่างน่ะเราชื่อว่าอะไรว่านี่
เอียงไป จ้ะ มันห่อนโพดเนาะ
ก็หาต่อไข่ซะก่อน ต่อไข่ก็เมื่อเป็นขึ้นมาแค่นั้น เมื่อข้างคือดีชุกหรือบ่นี่คือยัง
ยัง
พริกบ่
เออยังบ่ทันสุก
โอ้ไว้ที่ไหนเด้ไว้เพิ่ง
อันละสองถุง เออใส่ไข่ลงเนาะ
ใส่ไข่กับใส่น่ะ
ไว้นี่ค่ะทุกคน
จกเอาเขา โอ้ยซื้อถุงห่อนมาใส่ก็ลืม ถุงมัน ใสๆเดี๋ยวไปตลาดมื้อนี้ก็ลืมอีกเมื่อวานนี่
ลืมซื้อ อู้เหลืองจัดเลย
เหลืองพอดีเลยนะน้องเนย จกเอา เออพอดีเหลืองงามขนาดน้องเนยเฮ็ด ทอดไข่เพิ่น เมนูทอดไข่ จกได้อยู่บ่ มันฮ้อนบ่ล่ะซ่า
ตกจะจกได้อยู่
เอา
หมูจะซื้อเขาไปเบิดแล้วก็กินน้ำหมูเขานะ
หน่อยซื้อไป ฉันตัวเองอิ่มสองคนนั่นแหละ
ท่านเป็นเรียนค่ะสองคนก็ซื้อ ให้ไหม
มาบ่ได้กินดอก มันซาจกนี่ อยากให้เพิ่นเฮียนฮู้ให้เพิ่นจกเองเพิ่น มา บ่ต้องจกแม่น้ำจกแล้วก็จก
อู้ฮอน
ทำสองคนกินเนาะ
ซื้อไม่นำไหนเนี่ย
พอวะเนี่ย ไป
ไข่ใหม่ในจักหน่อย
ห่วยนั่นแหละ
จะนำแตงโม
<laughs> น้องเนย
เดือ
ถ้ามันเหลือก็ถือมาเด้อเนยข้าวน่ะเสียดาย พอบ่ไม่เอาอีกบ่
พ่อ
พอแล้วเนาะอย่ามันเหลือ
เอาใส่จักหน่อยอันนี้นะ มันลอยหน่อยไข่ไง
เตรียมตัวไปโรงเรียน
มึงได้ปึ้มชื่อเพิ่นนะคุณเจ้าราเช่ ถือมานำแกพอถือมายังกระดอกกระเดี่ยแท้
<laughs>
เปิ่ม
พับลงนะซ่าคอเสือน่ะเฮ็ดดีๆ
ถ้าผักเขาติดติ่งไว้
เอาออกนะแม่นะโตน่ะ
เอาออกละแม่
มึงสินุ่งไปได้เลยน่ะตะโป่งน่ะอ้าว สะที่สิอยู่
บ่แล้วเขาอยากใส่นั่นนั่นก็อย่าเขา
แต่รถเอาเลยไปเลย
เอาที่เธอสบายใจ
นุ่งเสื้อแขนยาวซ้อนก็ยังดีกว่า
แก้ออกก่อนมักติ่งน่ะเนยเสื้ออันนี้มันบ่ได้ยืดคือเสื้อผ้าหั้นเฮา จักหน่อยมันก็ขาดติ่งขาด
แก้วเตียงซะก่อนจังติดใหม่
ก็ไปดูนี่
หัวนุ่งบ่ถือเว้ย
เนี่ยแหละนะ เพว่าหนูเสือแบบขืนแบบนี้เลยนี่แหละไป จับ
ใส่ใส่ใส่พาใส่พาไป คันบ่มีไผอยู่ก็บ่เข้าแล้วเว้ย จ้านั่นครูยังบ่ทันได้ไปสอนมัน หาจักแหล้วมีครูคนอื่นมาสอนแหละ
เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อหนาว
ใส่เสื้อแขนยาวนำนะซ่า
เฮ้ยมันหนาวเฮ้ย
เออกระโปรงเขาใส่กระโปรงไปก็บ่เห็นดอก
ก็รวมกัน
เขาน่ะใส่กระเป๋าแล้ว
เขาถือเงิน
นั่นคือบ่นำเงินบ่
<laughs> เพิ่นให้เพิ่นอาจารย์เด้ ได้เงินจักพัน20
มันได้เศร้า
บาท
20,000
เสียน้ำป่นไปแล้ว
มาขึ้นมา
เขาถือเงินไป20 บาท
เอาบ่ได้บอกเขาว่าเอาเขียดมาขาย บอกแล้ว
ยายผู้เจ้าของเขียนเราก็เอาหลายเลยเนยผู้แม่เจ้าของเขียน
ของโตโตบ่ได้เยื่องเนาะเขาก็จะกินเลย
<laughs> แม่ก็เอาหน่อย
อ่ะสวัสดีพี่น้องเขาก็อยากกินเลยเขาไปเยื่องแต่เขาบ่ได้เยื่องกับ10,000
<laughs> จ้ะ
จำ
ถอยออกมา น้องเนยได้หน่อยคลายเขียดนะ
จะไม่นั่ง
ใจบ่รถมันสิบ่ปิวไปซะบ่ ถือไว้
เสียกุญแจ
ยายเจ้าของเขียนเราก็ได้หลาย ซอยซื้อซอยอุดหนุนกันไปพี่น้องเอ้ย แม่มาขาย บ่เคยว่าปฏิเสธแล้วบ่เคยว่าบ่ซื้อซื้อตลอดค่ะเพิ่นเอามาขาย จักหน่อยนี่ก็ จ้างพ่อน้องดีดอีกแล้วนี่ กินผักอีหุ่มให้ อยากกินน้ำหมวกแดงนะเอาไปบ่
แล้วมันมาฮอนแดด
ไป
โอ้ยว่าละปุ่น
อาสบายดีปะลุง
เจ้าคุณ
เอาลงก่อนลงก่อน โดย ปิดนะชาปิด จ้า เบิ่งทางแหน่เด้อ เบิ่งรถแหน่เด้อ เนยเด้อ บ่ได้เอาอันข่าวให้เบิ่งมื้อวานนี่ เบิ่งธันวาน้อยก่อน ยังนอนอยู่ ลูกชายก็ได้ เป็นไข้ ไข้ขึ้นอีกแล้ว หากะไข้แหน่ว่าหั่น โตฮ้อนอีกแล้ว ฟังเบิ่ง คันบ่ไข้ก็สิให้พ่อใหญ่พาไปหาหมอ ได้นอนหว่าง 3 โมงนี่พี่น้องเอ้ย 3 โมงกลางคืน ตี 3 พาไปเช็ด มาเช็ดตัวให้เพิ่นก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ไข้อีกแล้วมื้อนี้ แม่ว่าสิลอยไปหาหน่อไม้ เพราะลูกก็บ่สบาย บ่ได้ไปดอกมื้อนี้